สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันพุธวันที่ 20 เดือนเก้าจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 18แนวทางของเฮาผ่านไปเนาะจ้าสำหรับผลจ้า6ตัวออก 11 47 00สำหรับเด่น1วิ่งรูด1ของเฮานี่มาอยู่ในล่างชุด6ตัวเนาะจ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าหรือว่าฝั่งไทยเฮาบางพื้นที่เนาะจ้ากะมีเช่นเดียวกันเนาะจ้าถ้าเกิดว่านำไปวิ่งไปรูดเนาะจ้าก็จะได้11ล่างชุด6ตัวเนาะจ้าส่วนล่างชุด4ตัว47ก็พลาดไปเนาะจ้าบนออก700สำหรับ00สุดกันแอดจอยจับให้01 02 03มา00โอ้โหขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับลาวพัฒนาของวันที่20จ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจ้าหากก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนี่เคหุ้นฮั่งเซ็งลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่2กับ8 2 8วิ่งรูดจ้าเด่น2วิ่งรูด2จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับ เด่น8วิ่งรูด8จับคู่8 9 8 0 8 1 8 2 8 3กันจ้า90 91 92 3ตัวจ้า925 183 491 981 สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเน้นอยู่ที่981กับ925กันเน้นอยู่ที่92 83 82 24 26จ้ะอันนี้เห็นสัตว์อยู่เนาะจ้ะ แล้วก็ลืมปากกาค่ะพี่น้องจ้ะลืมปากกาอยู่ บอนทำงานจ้ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่20มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้ะแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดแอนจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้าอย่าว่าเป็นเพียงแค่แนวทางจ้ะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอนจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอนจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า